สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เตโชโหรธรรม วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสำรวจและเปิดเผยความหมายของดาวพระเกตุซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในดาวที่สำคัญในระบบโหราศาสตร์ไทย และมีบทบาทในการชี้แนะผลกรรมและบทเรียนในชีวิตของเรา ดาวพระเกตุถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานที่เปลี่ยนแปลงและส่งผลต่อโชคชะตา เมื่อดาวพระเกตุเคลื่อนที่เข้าสู่ภพเรือนต่างๆ ในแผนภูมิดวงชะตา จะมีสัญญาณเตือนให้เราได้เผชิญกับประสบการณ์ที่มีทั้งความท้าทายและโอกาสในการพัฒนาตนเอง เมื่อดาวพระเกตุอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในตัวบุคคล โดยส่งสัญญาณให้รู้ว่าท่านควรปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ไปในทางไหน เพื่อนำไปสู่การเติบโตและพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ดาวพระเกตุยังมักแสดงถึงช่วงเวลาที่มีความท้าทาย หรือการพิจารณาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นโอกาสให้ท่านได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในความหมายของกรรม รวมถึงการหาทางปล่อยวางและตั้งสติในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม ในคลิปนี้เราจะมาดูกันครับว่าการเคลื่อนที่ของดาวพระเกตุจะมีผลต่อการทำนายดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้าง และมีหลักธรรมะในข้อไหนที่จะใช้สอนใจและปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ไปในทางที่ดียิ่งขึ้น และหากท่านกำลังมองหาวิธีที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและจัดการกับอุปสรรคในชีวิต พร้อมทั้งเปิดรับบทเรียนใหม่ๆที่จะช่วยให้ท่านเติบโตขึ้นในทุกด้าน คลิปนี้คือคำตอบสำหรับท่านแล้วนะครับ ดาวพระเกตุออกฤทธิ์ต่อชาวลัคนากุม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึง สิบห้า มีนาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมาก ท่านจึงสามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมช่วงเวลาสองเดือนนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของจักรราศีจะเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ดาวพระเกตุซึ่งเดิมสถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ ได้เริ่มย้ายเข้าสู่ภพเรือน ปัตตนิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม และจะคงอยู่ในภพเรือนนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด โดยพลังงานของดาวพระเกตุและการทำมุมเล็งที่เกิดขึ้นกับดาวต่างๆ จะส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดเจนต่อชีวิตและจิตใจของชาวลัคนากุม โดยสามารถแบ่งออกเป็นช่วงสำคัญดังนี้ การที่ดาวพระเกตุจากภพเรือนมรณะย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านชีวิตที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ โดยเฉพาะในส่วนที่ต้องพบปะกับพันธมิตรจากเรื่องหน้าที่การงาน และความเปลี่ยนในความสัมพันธ์ระหว่างตัวท่าน กับคู่รักคู่ครอง หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู หรือในส่วนการพัฒนาตนเอง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ความเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาท้าทาย และกระตุ้นให้เกิดการปรับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นไปได้ว่าบุคคลต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่าน จะมีทัศนคติที่ต่างไปจากเดิม ด้วยสาเหตุปัจจัยต่างๆที่ทำให้เขาจะต้องเจริญเติบโตมากขึ้น จึงมีผลต่อการเปลี่ยนทัศนคติของพวกเขา จึงส่งผลกระทบต่อวิธีการวางตัว คำพูดคำจา และการปฏิบัติตัวต่อท่าน เพียงเพื่อหวังจะสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเขาเองและดึงท่านไปสู่ทัศนคติใหม่ๆ ที่จะช่วยเหลือและนำพากันไปสู่ความสำเร็จและโอกาสที่ดีอีกมากมาย การเปลี่ยนแปลงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย ให้ยอมรับและมองว่ามันคือโอกาสที่จะเติบโต เริ่มต้นที่ภายในจิตใจ ไปสู่ผลลัพธ์ของการแสดงออก และตามมาด้วยโอกาสดีๆอีกมากมาย
น้ำมันสมุนไพรดอกบัวคราม ตัวช่วยคู่ใจพกไว้ทุกสถานการณ์ สวัสดีครับทุกคนจำเสียงได้ไหมครับ อาจารย์คิโหนทำเองครับผม วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือน้ำมันสมุนไพรดอกบัวครามครับ ผลิตโดยอาจารย์คิโหนธรรมครับ โดยผมนะครับก็คิดค้นสูตรยาสมุนไพรตัวนี้ครับ มาเพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆของทุกคนครับ น้ำมันสมุนไพรดอกบัวครามครับนะมีสรรพคุณหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ลดอาการบวมช้ำจากแมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการคัดจมูกและวิงเวียนศีรษะ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะและไมเกรน ลดอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ และอาการอักเสบเบื้องต้น ที่สำคัญคือเป็นสูตรที่ให้ความเย็นสบายครับ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นจากสมุนไพร หากใครสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไว้ได้เลย ผมจะใส่ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้ และที่พิเศษสุดครับ จากราคาปกติเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่องของอาจารย์เตโชครับ รับส่วนลดไปเลย เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ย้ำ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ต้องรีบกันหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัด ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนและเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์เตโชและอาจารย์คิมาโดยตลอดนะครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเกตุที่อยู่ในภพเรือนปัตตนิ จะทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่สถิตทับลัคนาราศีกุม ส่งผลให้ชาวลัคนากุมในช่วงนี้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายในชีวิตจริง ซึ่งในส่วนด้านอาชีพและการงานนั้น โดยท่านจะพบกับความล่าช้าและความซับซ้อนจากเนื้อหาหน้าที่การงานที่ทำอยู่ ทำให้รู้สึกมีความวุ่นวายกับระบบการทำงาน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการประสานงานกับพันธมิตรที่ร่วมงานกับท่าน ซึ่งในช่วงเวลานี้จะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ในส่วนด้านความสัมพันธ์ โดยความเข้าใจผิด หรือปัญหาความสัมพันธ์ ระหว่างตัวท่านกับคนรัก หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู หรือพันธมิตรที่ท่านจะต้องร่วมติดต่อประสานงาน จะเกิดปัญหาการสื่อสารที่ไม่ราบรื่น หรือมีความติดขัด ส่งผลทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดตามมามากมาย ในส่วนของทางด้านจิตใจ โดยตัวท่านจะมีความรู้สึกเครียด และมีความกังวลที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากภาระหรือปัญหาที่คาดไม่ถึง โดยปัญหาส่วนใหญ่นั้นจะเริ่มต้นจากความผิดพลาดจากการสื่อสาร ที่ก่อให้เกิดเรื่องเข้าใจผิด และทำให้เกิดความซับซ้อนต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านจะต้องจัดการแก้ไขปัญหาแบบวนไปวนมา ทำให้รู้สึกว่าเสียเวลากับปัญหาเหล่านี้อยู่พอสมควร ตัวอย่างเช่น หากท่านเป็นนักธุรกิจ ท่านจะประสบกับการชะลอตัวของโปรเจกต์ที่วางแผนไว้ หรือพบกับความท้าทายจากการทำงานร่วมกับคู่ค้าที่มีเหตุจากความเข้าใจผิด และในขณะเดียวกันนั้น สถานการณ์ที่ไม่มีความแน่นอน จะส่งผลต่อความกังวลใจของท่าน ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำลายความรู้สึกและความมั่นใจของท่านอยู่ประมาณหนึ่ง ดังนั้นจงปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และมุ่งมั่นพัฒนาจิตใจให้มั่นคง ฝึกสติและสมาธิเพื่อให้ใจสงบ เมื่อท่านต้องเผชิญกับความยากลำบาก เพราะใจที่สงบจะทำให้ท่านก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ เป็นอย่างดี อีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องราวของดาวราหู ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวกุม ซึ่งจะโคจรเข้าทับลัคนาโดยตรง และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พร้อมกับได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวพระเกตุ ซึ่งจะทำปฏิกิริยาร่วมกันจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้ ความต้องการภายใน และแรงผลักดันส่วนบุคคล จะได้รับการกระตุ้นอย่างแรง ส่งผลให้ด้านอารมณ์และจิตใจของท่านในเวลานี้ จะเกิดความสับสน หรือมีความกังวลภายในใจ ซึ่งมีผลต่อความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรืออยากทดลองสิ่งใหม่ๆ แต่ในจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะในช่วงเวลานี้ตัวท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากมุมต่างๆมากมาย ที่เป็นผลทำให้ท่าน อยากจะพัฒนาตนเองอย่างเร่งด่วน แต่ความเร่งด่วนในจุดนี้ อาจจะทำให้ท่านมองข้ามรายละเอียดบางอย่างไป จึงมีความเสี่ยงที่จะมีโอกาสทำเรื่องเสียหายผิดพลาดบ้างก็เป็นได้ เพียงแต่ต้องตั้งสติพิจารณาข้อมูลให้ดี และลงมือทำด้วยความรอบคอบ ซึ่งจะสามารถลดทอนความเสี่ยง และนำพาการพัฒนาตัวเองไปสู่โอกาสดีๆได้อีกมากมาย ในส่วนของด้านการเปลี่ยนแปลงของชีวิต โดยท่านจะโอกาสในการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ หรือได้รับบทบาทใหม่ในชีวิต ซึ่งในจุดนี้จะมีผลต่อความคิดและทัศนคติของท่านเป็นอย่างมาก ดังนั้นการควบคุมอารมณ์เพื่อการวางแผนใหม่ของชีวิตอย่างรอบคอบ จะทำให้ท่านมีโอกาสที่ดีเหนือสิ่งอื่นใด ในส่วนของด้านความสัมพันธ์ ในช่วงเวลานี้ท่านและคู่รักคู่ครอง หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู หรือพันธมิตรจากชีวิตในมุมต่างๆ กำลังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทัศนคติ เพื่อสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิต และพยายามที่จะเข้าใจกันให้ได้มากที่สุด เพื่อผลักดันส่งเสริมให้ซึ่งกันและกันไปสร้างโอกาสดีๆ ที่จะมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันก็เป็นได้ และด้วยการที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ทุกการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติหรือความสัมพันธ์ต่างๆ จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีและสามารถเข้าถึงความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะคำว่าเกษตราธิบดี หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง โดยในช่วงเวลานี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเปลี่ยนงาน หรือปรับปรุงความสัมพันธ์ แต่ในเวลาเดียวกัน อาจมีความสับสนว่าควรเลือกเส้นทางไหนดี ระหว่างความต้องการภายในใจ กับความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิต ดังนั้นจงรู้จักตั้งสติในทุกขณะเมื่อใจวุ่นวาย โดยให้หันมาสู่การทำสมาธิและฟังเสียงภายในใจ เพื่อทำให้เห็นหนทางที่ถูกต้องและสว่างไสว เพื่อการตัดสินใจสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะมีความถูกต้อง และได้ผลลัพธ์ที่ดีสู่ตัวท่านเอง ซึ่งจะเป็นผลต่อความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนาน อีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องราวของดาวราหู ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวกุมภ์ ซึ่งจะโคจรเข้าทับลัคนาโดยตรง และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พร้อมกับได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวพระเกตุ ซึ่งจะทำปฏิกิริยาร่วมกันจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้ ความต้องการภายใน และแรงผลักดันส่วนบุคคล จะได้รับการกระตุ้นอย่างแรง ส่งผลให้ด้านอารมณ์และจิตใจของท่านในเวลานี้ จะเกิดความสับสน หรือมีความกังวลภายในใจ ซึ่งมีผลต่อความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรืออยากทดลองสิ่งใหม่ๆ แต่ในจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะในช่วงเวลานี้ตัวท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากมุมต่างๆมากมาย ที่เป็นผลทำให้ท่าน อยากจะพัฒนาตนเองอย่างเร่งด่วน แต่ความเร่งด่วนในจุดนี้ อาจจะทำให้ท่านมองข้ามรายละเอียดบางอย่างไป จึงมีความเสี่ยงที่จะมีโอกาสทำเรื่องเสียหายผิดพลาดบ้างก็เป็นได้ เพียงแต่ต้องตั้งสติพิจารณาข้อมูลให้ดี และลงมือทำด้วยความรอบคอบ ซึ่งจะสามารถลดทอนความเสี่ยง และนำพาการพัฒนาตัวเองไปสู่โอกาสดีๆได้อีกมากมาย ในส่วนของด้านการเปลี่ยนแปลงของชีวิต โดยท่านจะโอกาสในการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ หรือได้รับบทบาทใหม่ในชีวิต ซึ่งในจุดนี้จะมีผลต่อความคิดและทัศนคติของท่านเป็นอย่างมาก ดังนั้นการควบคุมอารมณ์เพื่อการวางแผนใหม่ของชีวิตอย่างรอบคอบ จะทำให้ท่านมีโอกาสที่ดีเหนือสิ่งอื่นใด ในส่วนของด้านความสัมพันธ์ ในช่วงเวลานี้ท่านและคู่รักคู่ครอง หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู หรือพันธมิตรจากชีวิตในมุมต่างๆ กำลังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทัศนคติ เพื่อสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิต และพยายามที่จะเข้าใจกันให้ได้มากที่สุด เพื่อผลักดันส่งเสริมให้ซึ่งกันและกันไปสร้างโอกาสดีๆ ที่จะมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันก็เป็นได้ และด้วยการที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ทุกการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติหรือความสัมพันธ์ต่างๆ จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีและสามารถเข้าถึงความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะคำว่าเกษตราธิบดี หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง โดยในช่วงเวลานี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเปลี่ยนงาน หรือปรับปรุงความสัมพันธ์ แต่ในเวลาเดียวกัน อาจมีความสับสนว่าควรเลือกเส้นทางไหนดี ระหว่างความต้องการภายในใจ กับความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิต ดังนั้นจงรู้จักตั้งสติในทุกขณะเมื่อใจวุ่นวาย โดยให้หันมาสู่การทำสมาธิและฟังเสียงภายในใจ เพื่อทำให้เห็นหนทางที่ถูกต้องและสว่างไสว เพื่อการตัดสินใจสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะมีความถูกต้อง และได้ผลลัพธ์ที่ดีสู่ตัวท่านเอง ซึ่งจะเป็นผลต่อความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนาน ในมุมสุดท้ายจากเรื่องราวของดาวพระเกตุ โดยตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและกดุมภะโดยดาวพฤหัสบดีได้เข้าสู่ภพเรือน ปุตตะ และทำมุมโยกกับดาวพระเกตุ จากสถานการณ์นี้เป็นสัญญาณที่บอกถึงโอกาสที่จะมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านความรู้ ความเข้าใจ โดยทำให้รู้สึกว่าท่านจะมีโชคบุญหนุนดวง ที่จะนำพาชีวิตของท่านไปพบกับโชคลาภความสำเร็จและเรื่องการเงินได้อย่างงดงาม โดยในด้านโอกาสและความโชคดีนั้น ท่านจะได้รับข่าวดีจากการศึกษา หรือปัญญาทัศนคติใหม่ๆที่เกิดขึ้น โดยเกิดมุมมองความคิดสร้างสรรค์ และทำให้ท่านพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ซึ่งมีผลต่อความก้าวหน้าในงาน หรือแม้แต่โอกาสทางการเงิน ที่ช่วยบรรเทาปัญหาที่ผ่านมา และพัฒนาไปสู่การเพิ่มทรัพย์สินเงินทอง ที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น โดยในช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาที่ดีในการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านความรู้และจิตวิญญาณ การตั้งตนอยู่ในสติ โดยใช้ปัญญาพิจารณาทุกสิ่งอย่างรอบคอบ โดยไม่ให้ความโลภหรือกิเลสอื่นๆ เข้าครอบงำ ทำให้ท่านสามารถใช้ตัดสินใจในเรื่องรีบเร่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด นอกจากนั้นในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์รอบด้าน ไม่ว่าจะได้รับจากคู่รักคู่ครอง ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู พันธมิตรในมุมต่างๆของชีวิต ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันให้ท่าน ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมุมต่างๆ และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ตามแผนการที่ได้วางไว้ได้อย่างลงตัวและรวดเร็ว ซึ่งเป็นไปได้ว่าท่านจะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากที่ทำงาน หรือมีโอกาสเข้าร่วมโครงการพิเศษ ที่ทำให้ท่านได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือเป็นการชักชวนเพื่อร่วมทำกิจกรรมแสวงหารายได้เสริมจากคู่รักคู่ครอง โดยทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ในช่วงเวลานี้ จะสร้างแรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา จะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งจะมาพร้อมกับความท้าทาย โดยท่านต้องใช้ความอดทนและใช้สติในการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในส่วนของชีวิตทั่วไป และโอกาสทางด้านการเงินที่จะเติบโตขึ้นนั่นเอง ความรู้และความโชคดีที่แท้จริง จะเกิดจากการทำความดีและการมีสติในทุกการกระทำ จงใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง ฝึกจิตใจให้มีเมตตา และเรียนรู้ปรัชญาในทุกความสำเร็จและอุปสรรค โดยนำมาพิจารณาปรับประยุกต์ใช้เพื่อผลลัพธ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองที่ดีที่สุด สรุปแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิต ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานจากการเปลี่ยนแปลงอย่างหลากหลาย สำหรับชาวลัคนาราศีกุมจะมีทั้งความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ ความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาจิตใจของตน ดังนั้น การเปิดรับการเปลี่ยนแปลง โดยอย่ากลัวที่จะเผชิญกับอุปสรรค เพราะทุกความท้าทายคือบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโต ท่านควรฝึกสติและสมาธิ โดยใช้เวลานั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างความสงบภายในใจ และเพิ่มความเข้มแข็งในจิตใจ เพื่อปัญญาในการตัดสินใจอย่างถูกต้องและมีความเด็ดขาด การยึดมั่นในความดี ด้วยการคิดบวก และทำความดีด้วยความเมตตา ในทุกการกระทำแบบผู้มีศีล เพราะความมีเมตตาจะช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนจากรอบด้าน ทำให้ก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย และไปสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ในความทุกข์ยากและความเปลี่ยนแปลง จงมองหาความสงบภายในใจ และจงรู้ว่าทุกปัญหามีทางออกสำหรับผู้ที่มีสติและมีความเมตตา การพยากรณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแจ้งเตือนถึงความท้าทายในชีวิตของท่านเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ท่านได้มองเห็นคุณค่าของการปรับปรุงตนเอง และการนำหลักธรรมะมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขยิ่งขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีกุม จงมองทุกอุปสรรคให้เป็นโอกาส และใช้ช่วงเวลานี้จงเปลี่ยนแปลงให้เป็นตัวของตัวเองที่ดีกว่าเดิมนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอให้ทุกท่านดำรงชีวิตด้วยสติ และให้อยู่กับความเป็นจริงในทุกขณะ เมื่อใจเปิดรับแสงแห่งธรรมะ ขอให้ความเมตตาและปัญญานำทางทุกย่างก้าว ปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ และตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุและผล จงดำรงอยู่ด้วยความสุขสงบ สุขภาพสมบูรณ์ และพบกับโชคลาภที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต หากท่านได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่อง อาจารย์เตโชโหรธรรม เพื่อรับสาระจากโหราศาสตร์ และคำแนะนำจากธรรมะอย่างต่อเนื่อง และขอขอบคุณจากใจสำหรับของขวัญสมทบทุนที่ทุกท่านได้ให้ การสนับสนุนของท่านจะเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในการนำธรรมะไปเผยแผ่ให้กับผู้ที่ต้องการสืบสานการดำเนินชีวิตด้วยความสุขสงบและปัญญา ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในทุกย่างก้าว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ